สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเนินนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สบายดีกันหรือเปล่า วันนี้เนี่ยเป็นวันศุกร์แล้วนะ เป็นวันสุดท้ายของการเรียนรู้ของหน่วยฤดูฝนแล้วนะคะเด็กๆ แต่ว่าคุณครูเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยค่ะวันนี้คัดจมูกมากๆเลย ปวดหัวด้วยค่ะ ฮัดชิว สงสัยคุณครูเนิร์ดอาจจะต้องเป็นไข้หวัดแน่ๆเลยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ คุณครูเนิร์ดน่ะได้ออกไปซื้อของกินข้างนอกค่ะ คุณครูเนิร์ดน่ะประมาทเองค่ะ คิดว่าฝนน่าจะไม่ตก เพราะว่าไปแป๊บเดียว ที่ไหนได้คะ ไม่ทันฝนเลยค่ะ คุณครูเนิร์ดน่ะเปียกฝนไปทั้งตัวเลย กลับมาเนี่ยก็เลยรีบอาบน้ำนะคะ กินยาทานยาแล้วก็ด้วย แต่รู้สึกว่าเหมือนจะไม่สบายจริงๆแล้วค่ะ โอ้รู้สึกว่าหนาวมากๆเลย แต่เด็กๆคะ ช่วงนี้น่ะฝนตกเกือบจะทุกวันเลยใช่ไหมคะ คุณครูเนิร์ดน่ะก็เป็นห่วงสุขภาพของเด็กๆ กลัวเด็กๆเนี่ยจะไม่สบายเอา วันนี้คุณครูก็เลยมี 6 วิธีในการดูแลรักษาตัวเองในช่วงหน้าฝนมาฝากเด็กๆกันค่ะ เด็กๆจะต้องตั้งใจฟังนะ เพราะมีประโยชน์มากๆเลย วิธีแรกเลยเนี่ย นั่นก็คือให้เด็กๆเนี่ยดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ดื่มน้ำเปล่าสะอาดนะคะ วันละ 6-8 แก้วค่ะ หรือถ้าเด็กๆเนี่ยดื่มน้ำอุ่นได้เนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะคะ ต่อไปวิธีที่2นั่นก็คือทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ อาหารที่ปรุงสุกใหม่นะคะ และยิ่งถ้าเด็กๆเนี่ยทานผลไม้เยอะๆ ผลไม้เนี่ยมีวิตามินซี มีสารอาหารที่สามารถช่วยให้รักษาโรคไข้หวัดได้ค่ะ ต่อไปนะคะ วิธีที่3 นั่นก็คือการนอนพักผ่อนที่เพียงพอค่ะ ถ้าเด็กๆนอนพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ นอนดึก ร่างกายของเราจะอ่อนเพลีย และตัวเชื้อโรคหรือเป็นโรคต่างๆเนี่ย จะชอบเข้ามาอยู่ในร่างกายของเราทำให้เราไม่สบายค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จกิจกรรมต่างๆแล้ว ให้เด็กๆรีบนอนเลยนะคะ พักผ่อนเยอะๆค่ะ ต่อไปนะคะ นั่นก็คือวิธีที่4ค่ะ ก็คือการออกกำลังกาย ภายใน1วันนะคะ เด็กๆควรจะออกกำลังกายบ้าง เดินบ้าง วิ่งบ้าง หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ชวนให้ผู้ปกครองคนในครอบครัวหรือว่าพี่น้องของเรานะคะ มาร่วมทำกิจกรรมได้ค่ะ จะทำให้เราออกกำลังกายได้สนุกขึ้น ต่อไปนะคะ นั่นก็คือวิธีที่5ค่ะ เด็กๆควรจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ไปในพื้นที่ที่มีน้ำขังนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยอาจจะพบเจอสัตว์ที่อันตรายได้ค่ะ อย่างเช่น งู แมงป่อง ตะขาบ หรือว่ายุงค่ะ ยิ่งถ้าเป็นยุงนะคะ ถ้าเด็กๆโดนกัดขึ้นมาเนี่ย จะทำให้เด็กๆเนี่ยเป็นโรคไข้เลือดออกได้เลยนะคะ ต่อไปนั่นคือวิธีสุดท้ายค่ะ นั่นคือวิธีที่ 6 เด็กๆเวลาไปข้างนอกเนี่ยจะต้องพกร่ม หมวก หรือเสื้อกันฝนในทุกๆ ครั้งที่ออกจากบ้านเลยนะคะ และพยายามค่ะทำให้ตัวเองน่ะไม่เปียกหรือเปียกน้อยมากที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าเด็กๆเปียกฝนเหมือนคุณครูเนยเมื่อวานเนี่ยจะทำให้เด็กๆไม่สบายได้ค่ะ และวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้รู้ไปทั้งหมด 6 วิธีด้วยกันในการดูแลรักษาตัวเองในหน้าฝน เด็กๆ คะจดจำให้ดีๆนะคะ และนำปฏิบัติจะได้ไม่ป่วยง่าย ๆ ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเนยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ คุณครูเนยรู้สึกว่าไม่ค่อยดีแล้วค่ะ ขอตัวไปทานยาแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย